สวัสดีค่ะมานาจีนออนไลน์ค่ะในคลิปนี้นะคะมานาก็จะพูดถึงคำศัพท์คำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า有鬼有鬼นะคะคำว่า有นะคะแปลว่ามี ส่วนคำว่า鬼นะคะแปลว่าผี แต่คำว่า有鬼นะคะคำนี้ค่ะไม่ได้แปลว่ามีผีนะคะ แปลว่าอะไรมาดูกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะคำว่า有鬼นะคะ แปลว่ามี something นะคะ หรือว่ามีบางอย่างผิดปกตินะคะ จากตัวอย่างได้เลยค่ะ他们俩的关系肯定有鬼他们俩的关系肯定有鬼ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนนะคะ ต้องมี something แน่ๆเลย หรืออีกตัวอย่างนึงค่ะ我的儿子一定有鬼他说话好像在心里藏某事我的儿子一定有鬼他说话好像在心里藏某事ก็คือลูกชายของฉันนะคะ เขาต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะคะ หรือว่ามีอะไรในใจนะคะ เขาพูดเหมือนมีอะไรปิดบังไว้อยู่ในใจของเขา